สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุขุมสุขคนครับพี่น้องวันนี้ก็ อ่ามีคนมาหาบอกว่าจะให้เจิมอะไรแบบ รถให้นั่งรถให้คอยกับเวียนผู้วิเศษวิโสยังดอกแต่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวของยังไงบูต้องไปถามเพื่อนเนี่ยคนเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรฮะ
มาให้บอสเจลรถให้จ้า
แม่พึ่ง
ขายกาแฟขายโกโก้กับชาเขียวขายแบรนด์นาริตะจนได้ซื้อรถจริงๆอันนี้เรื่องจริง
ฮา เดี๋ยว ขายกาแฟ ขายกาแฟพยาบาลดี
แมนจ้า
จุดได้ซื้อจุดได้ซื้อรถบนตี
จ้า
ห้องกับสิดอกไงนึง เห็นบอลลูกค้าเขาน่ะแม่พึ่งแกเป็น top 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 sales ของการ
เป็น dealer ขายกาแฟ
เป็น dealer ใหญ่ top sales ของการขายสินค้าแบรนด์ลาลิตะนะครับผมเป็นแบรนด์ผมเองใส่ขั้นไหนแม่เบื้องเนี้ย
จ้า พูด
ขายกาแฟจะไปในรถป้ายแดง
แตนแตนแตน
โอ
ทะเบียนรถทะเบียนรถทะเบียนรถ
้
จ้า
ก็บอกทุกคนดู ป้ายแดงกับแม่พึ่งวันนี้เป็นไงบ้างดีใจไหม
ดีใจที่สุดเลย
ไม่ไก่ไม่ไก่วัน
ดีใจที่มีวันนี้ ดีใจที่บอสให้โอกาส ดีใจ ดีใจที่แบบว่า ติดตามเด็กน้อยคนนี้มาจากฟินแลนด์เนาะเออ ติดตามแบบว่าอุ้ยไม่รู้ไม่รู้แหละอยากกอดอยากกอดขอบคุณมากมิก ขอบคุณมาก จริง ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้คือเรื่องจริง หอมกันนะ
<laughs>
นี่
หอมแก้มลูกเลย
หอมเธอ
อยู่กันมาอยู่กับครอบครัวนาริตาแบรนด์มาหลายปีแล้วอ่าตั้งแต่ขายอะไรเป็นสินค้าแรก
ใช่ค่ะ มาร์กเหรอแป้งที่อะไรเนี่ยเออแป้งแล้วก็มาร์ก
แป้ง มาร์ค
เออแล้วก็ทุกอย่างที่เธอขายฉันก็ขายหมดเธอขายอะไรฉันขายหมด
แล้วก็เป็น
มาที่ยังก๋วยจงก๋วยจับเต็นยังฉันหอบก็เหมือน
ป้ายนะคะ เพื่อนผ้าขายยังกับขายเบอร์พี่น้อง
ได้หมดทุกอย่าง เนี่ยมันก็ให้ขายกับขายเสื้อหลอกเสื้อลำก็เอามาขาย
ไปชอบรถไม้เนี่ยทะเบียนยังเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
กาฬสินธุ์ป่ะครับ
จ้า จะเกิดขึ้นไหนไม่เกิด ระวังรถระวังรถ อ่า
เดี๋ยวมันนี่ดอก แม่ไปทางข้าง
อ่าบอสคล้องให้หน่อยค่ะคล้องให้หน่อยเป็นสิริมงคลให้หน่อยเด้อให้
ครับผม สาธุสาธ
ให้รวยลอยล้านุพันล้านคือบอสนี่เด้อ เอาเอาเด้อ
เดินทางปลอดภัยนะครับขนเงินขนทอง
จ้า
สิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านนะครับผมสาธุเดินทางปลอดภัยเด้
อาบี
อ
ขอบคุณค่ะ
รอบบอก ครับตอนนี้
ค่ะ
นี่นะ
ลองครับลองครับ
เขาบอก
จ้า
กล้องหลังงานพวกเรา
เอองามคือเก่าของพ่อหลอดเด็กก็รุ่นเดียวกัน
เอาใช่เหรอ
ใช่รุ่นเดียวกัน รุ่นสมาร์ทอันนี้
อ๋อ สามาเขามีกล้องให้ด้วยเนาะ
จ้าเลิศ
นี่นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากด้วยกาแฟนาริตาซื้อกับไปพึ่งได้เนาะ
ค่ะส่ง
กาแฟดีที่ต้องมีทุกบ้านคือกาแฟนาริตานะครับ
จ้าส่งทั่วไทยทั่วโลกทั่วประเทศต่างประเทศขายดีมาก
อ่า
ส่งทั่วโลกเลยจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อุดหนุนนะคะ รักบอสบิ๊กตลอดไปจ้าสนับสนุนกาแฟ
ใครอยากกินนะครับพี่น้องครับไทยดีแห้งสั่งสามารถสนใจได้เนาะพิมพ์สนใจได้
โอ้ยังมึงตอนนี้
เจ้าปู่ยังหลับพิมพ์สนใจไปก่อนโลด
สองแถมสองแถมหนึ่งเออสองแถมหนึ่ง
เออ สนใจยังกับพี่ไปก่อนพี่น้องนะครับผมพี่ปู่ดีตลอดเวลาล่ะ
จ้า
โอเคครับ
รับตัวแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ